เาเทุกคนาด่่หดเห่าลางเว็วเล้วมีคือตูู้้เ่าเหตากสบายดีทุกคนสบายดีต้นไทร มื่อนี้หลังจ้างเข้าเลวเวยเพิ่นและกาสีอ้วนหน้าทุกคนมังโมงกาเข้าตะเลยได้สง่งส่งเดดมื่อนี้แหละตาบัวนกับมื่อนี้ทันแต่แห้งมื่อนี้ก็ตะอีตะบังโมงไว้แล้วกาไปหน้าทุกคนเอ้ยไปถไ่ายคุณหน้าซอยบลิงทุกคนกับบลิงโอ้กอดรัตเซาอันนี้นี่หน้าเจ้าถ่ายเลวมลื่อวานทุกคนเลยหน้าเราพัดในไทยฝนตกเมื่อเช้า,านี้กั ตกปเพรห้นตัวนี้จาาตกระเดชละ่ะตัวนี้ละน้อยเอามาฮอนหนาละ่ะโปรลิงว่าใส่น้ำมันเตะว่ะเพราะน้อยเมื่อเอาใส่น้ำมันท่านี่มาทันนี้สุกกลางคึ้นตัวกุก๊กนี่จะสะออันดีทุกคนสอน่อทะมงนดิน้ำผายกะอ่างหลาเนะี่ยฝนตกซะเร็วมะม่วงเสพหนะกุกนะ อยูโวยเล็เราลิงจอบกลิ่นยูวิโพอเรามามีนี่เปลี่ยนแล้วมามีหนังเลยปุ่มอบกันกับมังโม่เต้มะม่วงต้นคือเดี๋ยวมานีชุกแล้วทุกคนนะเดี๋ยวมาเติมยูเอาก็เอาเนวนะเนวทุกคนเลยตัวนี้เนี่ยเป็นจุ่มอยู่ อันนี้ด่งูเฮนควายเฮนนะนะสี่มาดกจ,กจับเจอค้ำไว้ตัวนี้กะ็ะยำย่างอยู่นะอ,อ๋อมมเสตนะโกนี่เหละทุกคน,นชุกเลยปุ๊กะ น้ำมันนี่นะคือซุกมีออกกเสลาบ่เออเออหมอนติงยะได้ไดิหมุุนซุกทำ ไม่มงห,ก una, หักอยู่หน้าเฮือนหางฮะเลยล่ะพราะ่าน้อยเอามาไว้เฮือเหตุอ๋อจะอวอหรือว่าอะไรทุกคนเอ้ยมันโดะเพลี้เยอเออนะทุกคนโอน้ำมันเตะหยัดแป๊บๆอยู่กอเปลวลิงเอากระตุกตวงไว้นะหยัดปุ๊บๆเตะดูเลยทุกคนอันนี้พร่าน้อยเป็นน้อยเป็นน้อยเป็น ไม,ม่ยากนะฮะบิ่งก่อนยืมมืดหม้อเลยจแกวยืมมืดถังเลยอืมน้ำมันเต็มถังนะึงพอหน่อย,อนะยเชื่อดดเลยนะหยาดมือทีเท่เชื้อเต็มกระตุกดีกว่มี่บอกไม่ยากนะลิงเยอะเด้ดูเอบึ่งมายากนะ้ำบอลลิงก่อนพุทธพ่อละหน้อยเอาวัน ใส่น้ำมันมาเปรตเพราะราจะได้ไถ่ายหน้ากันทุกคนเลยบอด้เซ็ดเลยอ๋มาหยั่งพี่น้องมาหยั่งเยอ้มาหยั่งเย้มกี่เด้ตัวยังน้อยนะมักทาร้ายทุกคนเลยตัวเย้มก็มักคือการแช่คือเก่าอืมเต้ะอู้หูบอลดิงขึ้นแล้วผู้เงินสูงแล้วนี่เอ้ยูหูตะป่ายผู้หน้าอุ้มนะกะอุ้มเลยนะควายกินนมืดบันที่ชุกช้ำโผล่หน่อยเปลา โอ๊ยโอยโอย้มลินนะน่าเร็วๆอยู่มาเด้อทุกคนกินมาอยากน่ำกันว้าวนี่บ้าปัาบ้าขาวนี่ยากมาได้เงิ่เหมือนบีทรีชมแซ่บซมๆหวานๆทุกคนเลยเห็นกินได้มาอยากนี่นะ มันได้ยาวมากขึ้นทุกคนเคยกินทุกคนคอมเมนต์บอหน่อยเรื่องมาย่างป้ามาย่างห็นกินเนี่ยอย่างบ้าน,น,ม,น,ม,นา <laughs> มันอยู่หน้าแต่ก้ามันเป็นดงเลยมันนี่แหละเป็นเดินน่ะบนเดบักมันลงมาอีกแค่เก็บฮามเก็บเก็บไอ้เนี่ยกกอยู่ดินกับเจ้าทุกคนนะตะคาโหฟ,ฟ้านั้นไปนะไม่ดินกับเจ้าตะคาโหฟ,ฟ้านี้มานี่ยไม่ดินละน้อย เด็กเจ้าก็บม่ได้หงอยโอลิงขึ้อเอา่าเศบๆทุกคนของห่านที่ห้าม สูงเท่าไรทุกคนเลยปุ้นป,ป่ายไม้ภูตั้มมันจะมีอยู่ได้ยังงานเล่งแ<ม>ถวป่ายภ<ม>ูค่ัต้องว่านไหมลุกได้ต้องมาไป้ดิงภูต่อละน้อยยังน้อยนะอุ้มอยู่บนหฮันทุกคนเลยเลยนะเจ้าถ่างจเจ้าบาเฮ็ดไทยเลย ด้วยลน้อนี่ก็มีกุกหนึ่งล่มพยุ่งเอาลงนะอยู่นี่นะเอ,อาอมีมาต้มกินเอาอมาไถหน้ากะ เนีย่ยมาอย่างตีดปลาทุกคนตอนกินแซ่บแต่มันมีอย่างในอย่างมันสีขาวๆใสน,น้ำมันกน,นนีนและขี้วาพอน้อยเมื่อซื้อใายน้ำมันกินนี่ผมบอกเมียนซ้ำทุกคนแต่พอน้อยมาเอาคู่มาเอาใส่น้ำมันเปรี้ยนนี่ในเมื่อบ้านนี้ ออดได้โชงทุกเต็มถ so ังแล้วเนาะเมื Hence, no ่อ oh, no <oh, no ้ะบอกหำเมื่อ้วโปถังกับที้เม้งกินแล้วนะขึ้นมาเทงผัดเห็นเหรางโงกทุกคนพอหน่อยได้เหรางโงกเอาโตกได้เลยเหรางโงกเหลืองั้งหมืดทุคนงามมาดีสีแกงเฮ็ดก้อนสีไทยหน้าอากาศ ยังบได้เปลี่ยนใชยน้ำมันถ้าได้ใช่น้ำมันเปนลี่ยนก็ลสีมาโลโลอันนี้ทุกคน,น,คน,นโลตินฮิตเก่งก้อนมันนี้นะเก่งใบซามโพ้อยเมื่อนบได้โพละ้อยเลยทุกคนโนพ้อยไเฮอละ้อยเก่งฮิตโพ้อยทานกินเขาเสาเละเก่งฮิตเลยเฮอ่อละ้อยเมื่อนซื้อใายน้ำมันมาเปลี่ยนอยู่กึกรบุ้นะเห็ลงานะไอ้แค่นะ่ะ อหมู่จับจุ๋ยอันนีิสกปันนี่เนาะหกมันตีนมันนี่เอออยู่จับุนี่ยเนอะเตู้นล้เนี่ยเพิ่มปดนี่เบาดิงอยู่จะนองบุไมล้ลามือวาน้ำมันอ่ะสไลด์เหลาไๆเติมโนะโปอเกงนี่กะ ง่ามมาดีทุกคนเห็นทั้งหกเริงนะเห็ดละกูกใหญ่ Phụt một cái bóc bác mà đấy, một cái đi bò đây, cái đẹp chăng thế Ừ บนแถวเบิงมือสาวนี่นะคิดว่ามันยาโอ้เลวเบาข่าวห้องไปเบิกมือวาดนี้ละเรเห็นไข่มันเบาข่าวก็ได้หลายเติบบานนี่นะนี่เห็นละงกยักตัวนี้นะฮักตัวนี้น,ะนี่ยพอหน้อยไงเอาละฮักตบหนึ่งมันยือ้อมันหามันอยู่เล็อกอันนี้โนะตเสีอกันอันนี้เนะี่ย ไข่มันนีดอกมันอยู่เทยอวานี่เชื่อลงงกขาวยักษ์ตัวนี้ก็บอกเชื่อนล้างอน้ำนี่นะเอากลือมาซื้อทุกคนโดยเฮพาแบบขี้ดินโอ้ล้างเสื้อน้ำกลือ หิดเ้าล้างเร็วเร็วยืดพักยืดนี่กินข้าวได้เาซื้อถ่ายนะมันเไปก็ได้ไปหน้าเดียวไปจะไปกันมือดิทากินยู่กะ ว้ <Wow. S 2> าวบมันบาเดเลยแต่ละดกสาลวยนี่นุ่มไมข่มาดีก็ส่กับปลาป้านนี่ แต่มาคิดเชื่อยูหน้าบ่มีข้าเบื่อพวกเราข้าเบื่อมาแต่บ้านหมดกะเอาแล้วนี่ ไฟไหมือยูน้ากะมีแด่มะมงเป่งแตทุกคนด้ยยูหน้านะแม่หน้อยเฮ็ดเต็มเปตรงเล็นะฮะมะมงกระโสกะมะมงไข่นี่หลายเติบ เฮงบ่ทันได้เฮงค่ะเพื่อรบ่มีแดดวันนี้ก็แดดอยู่ตอนเช้าตอนน้อยยากมากแล้วพอฝนตกแล้วออกมาหน้าฝนฝอยตัวนี้ก็คือไมอยูต้มเอาเนี่ยมันมาต้มเอาน้ำตาลน้ำหวานเม่งเพราะมันดั้มเนาะคือแม่คืออย่าแดดเลยทุกคนเลยคืมคืมาละเจาะเบื้งเกลื่อนเห็ดเขก่อนว้าว ห้องพักนั่งตู้ซอยๆบนเสื้อบนชิเคอร์มีคือทาง,งตู้เมื่อวานนี้ก็กินเก่งเหฮนโงกทั้งคนเลยเมาข่าวครับแมเอาอยู่บนโฮมเมโกะสวนมันตุนเฮะคนละได้ซ้ำประมาณซ้ำนี้แต่ดอกบริยายซำนี้หาหน่อยบนทันตัดคลิปลงเก่งเซ็บเซ็บเฮนโงกเหลืองแล้วโง่งงขาวปนกัน แล้วซุกแล้วแก่งเหตดเท่าตอ้าวอ,อน ข้าววันนี้ทุกคนพอหน่อยก็มานะมาเด้อทุกคนกินข้าวน้ากันว่วันกินข้าวทิ้งกลับเพท่านได้ทิ้งคักทุกคนสิบโมงทราบมากินข้าวทิ้งข้าวง่ายละนี่กะข้าวกินเธอหนึ่งกระดกินข้าวเสาแล้วกะกินแกงเฮดอีบัปนี้พอหน่อยจะิญท่านกินข้าวเสาวจับทุกคนเสพคักบอลลิงนี่บากินบ่บอลลิง กินนี่กะเล้วมื่องายแลวนะทุกคนเอยอมันยางอดมงืงองายเลยมาไหมข่าวากินบ่เสียประลีทุกคนเลยเสียกระตุกกระช โตกข้าดกุ่นมะมงนักตักเขาได้อยู่นี่ดอบลิยไหมโมเม่ดอมาใหรแล้วเนาะเราจะยอดอกใครแล้วหนูเม่นวนนองสาวหาวหมจ้ะอย่าลอยลอยนะเด็ดใหม่จ้ย มี่าษาคิดแห้งก็น่าร้าขออย้ามาตีใกล้อีกเลยเอ้ยมาตีใกล้นะผีเพือนาวเองทำกันเีงกว่างอยู่นะเจ๋งทำไรนมาจะมือดีอ่ะัง กินข้าวแล้วก็ซ no like ือมือบ้านนี้ทุกคนเลยยางมือบ้านยางมือเอารถจูเฮิร์นไปซื้อน้ำมันไปซื้อน้ำมันล่ะไปซื้อใส่น้ำมันยางมือแล้วก็ยางไมาอีทุกคนเลยเต่เฮิร์นมาหน้ากันไกลเติบข้าวซีขี้รถจักมาผ่านค่าน้ำน้ำยุทห่างเดินเทอหนักเจ้านี่นะค่าน้ำย่บอนนี้ทุกคนฮะเป็นขี้ตมเป็นหนองเลกอยย่บนนั้น เราก็เลยบริยีรจักมาเครด่จักมามาได้ใสน่น้ำมันซื้อมาละทุกคนไปหน้าต่อันนี้ซื้อเ๊บซี่แนบไปเฮอร์บอลิงเบอร์บอลลิงบอลขาวเ๊บปปซี่น้ำกอนสาตลตาอยู่น้ำไม่เท่าฮอนเธอโดเธอฝ่ายนะ ตอนนี้ก็เทงแล้วทุกคน่เลยตอนแรงเพเราอาจจะได้ถ่ายหน้ากันพักแต่ก,ก้อนมันแดดละหอนหน้านี่กัเพื่อพอน้นนนอยเปลี่ยนใส่น้ำมันรถตอนนี้นาราอยหอนหน้าละหอนหอนหอนเม้นละววปะพอชื้อละวปะชือน้ำเย็นเย็น โอ <laughs> <If> ้โหโฟเอระไฟกับโอเดตกับอฮ้อนเถอยืดต่ซื้อกฮ้อนเมาลิงงยูเทงกูิงเราไปกินไม่แ๊บชี่แบ่งสาตุดได้ได้แ๊บชี้กะเมอือเดย์ชิบห้าพันสายน้ำมันส่งชายเซนว้ก็ใส่อยู่ซื้อมาไว้ชสน้อยก็ให้เตะเิดทีฮอดชงเดดดี กินแป๊บเชยนินนกันโก้นสดซือ่อน่พลังทายส่น้ำมา เจ็บอ่ะโบมีขีหมู่เบาขาวมาลินนำ้ำเดี๋ยวไปเบิ่งมางงี้ว่าทุกคนสุกคัก่ะก็ได้ออกมันละลายมือตุ๊บละโอ้สุกอิ่มแล้ยทุกคนเด็งสลานนิงนะง่าไปทุกคนนะเป็นปุ้มไปปุ้มอยู่สุกแล้วมาเงี้หวานเนี่ยทุกคนเอ้ยวานหวานแซ่บมะกะโนยพอดีกินหนัดดกนนกกนะก็เป็นโหนอยู่ก็เจ้ามาขอเจ้ามาเอา มีบอลลิง้งวะอ้อหน้าไปโน้นดูดกจะเจอมาเดอ้อทุกคนมากินมะเงียลหน้าละน้อยแซ่บหวานบวัวได้โตได้ทุกคนเอ้ยหวานอะไรน่ะกุ๊กนี่กันดูด,ดูดิชวาทุกคนอย่างมึง